สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะคะ วันนี้วิชาศิลปะนะคะ เราจะมาฟังครูสีน้ำนะคะ บรรยายเนื้อเรื่องนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เรื่องวาดทุกสิ่งใกล้ตัวนะคะ นักเรียนสามารถเตรียมหนังสือศิลปะ หรือว่าชุดกิจกรรมทัศนศิลป์นะคะ ขึ้นมาเปิดดูประกอบได้นะคะ ให้เปิดไปที่หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ชื่อเรื่องว่าวาดทุกสิ่งใกล้ตัวค่ะ วันนี้เราจะงดสร้างสรรค์ผลงานกันหนึ่งวันนะคะนักเรียน เรื่องแรกเลยนะคะ ก็คือเรื่องการวาดหุ่นนิ่งนะคะ การวาดหุ่นนิ่งเนี่ยก็คือการวาดสิ่งต่างๆรอบตัวเรา ที่สามารถนำมาเป็นแบบในการวาดภาพได้นะคะ เช่น ขวด แก้วน้ำ แจกันดอกไม้ โต๊ะ เก้าอี้ สมุด ดินสอ หนังสือ กระเป๋า และอื่นๆอีกมากมายที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ การวาดสิ่งของซึ่งอยู่กับที่ไม่เคลื่อนไหวแบบนี้เราจะเรียกว่าการวาดหุ่นนิ่งนะคะ เราอาจจะวาดเมื่อเรามองเห็น หรือสามารถนำสิ่งต่างๆที่เรามองเห็นหรืออยู่รอบตัวเราเนี่ยเป็นสิ่งของนะคะ มาจัดวางบนโต๊ะให้สวยงาม ปูผ้าจัดให้ดูสวยนะคะ เราจะเรียกอย่างนี้ว่าการจัดหุ่นนิ่งนะคะ เพื่อเป็นแบบสำหรับการวาดภาพนิ่งไม่เคลื่อนไหวนะคะ การวาดหุ่นนิ่งเนี่ยจะทำให้เราได้พิจารณาและเลือกมุมมองได้ตามใจชอบนะคะ มุมที่นักเรียนชอบเลยค่ะ ชอบทางไหนนะคะ เลือกวาดทางนั้นนะคะ จะทำให้เราได้พิจารณาขนาดรูปร่างรูปทรง สีแสงเงาของหุ่นได้อย่างมีสมาธิ และสามารถแก้ไขเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ที่ผิดพลาดหรือเปลี่ยนใจนะคะ หรือนักเรียนอยากจะเปลี่ยนแปลงมุมมองนะคะ เช่น วันนี้นักเรียนอยากจะทดลองนะคะ หาขวดน้ำหรือขวดกระป๋องอะไรเงี้ยที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ ที่พอหาได้นะคะ เอามาเป็นแบบนักเรียนก็เอามาจัดมาลองขยับมาหมุนดูว่านักเรียนชอบมุมไหนของขวดน้ำชอบด้านข้าง ชอบด้านหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ เอามาวางไว้นิ่งๆ แล้วนักเรียนก็ฝึกวาดภาพตามหุ่นนิ่งที่เรามองเห็นนะคะ นั่นก็คือที่มาและความหมายของการวาดหุ่นนิ่งนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ภาพที่ได้จากการวาดหุ่นนิ่งนะคะ ภาพตัวอย่างต่างๆอ่ะรูปนี้นะคะ เป็นหุ่นปูนปั้นนะคะ หุ่นนิ่งรูปเดวิดนะคะ ลักษณะการวาดออกมานะคะ ก็คือวาดตามที่เรามองเห็นนะคะ ก็จะได้เป็นภาพนี้นะคะ หุ่นวางอยู่นิ่งๆนะคะ เราก็สร้างสรรค์ผลงานศิลปะนะคะ ด้วยดินสอ หรืออาจจะเป็นการวาดภาพระบายสีก็ได้นะคะ เทคนิคสีไม้ สีเทียน สีชอล์กน้ำมันแบบที่เราเรียนอยู่ สีน้ำ สีโปสเตอร์ได้หมดเลยค่ะ หรือแม้กระทั่งการปั้นก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นการวาดภาพหุ่นนิ่งจากรูปปูนนะคะ ต่อไปก็คือภาพตัวอย่างการวาดภาพหุ่นนิ่งสิ่งของที่เรามองเห็นหรืออยู่รอบๆตัวเรานะคะ รูปแรกก็จะเป็นรูปรองเท้า อ่ะ อันนี้เป็นรูปปลั๊กไฟนะคะ รูปขวดน้ำอัดลม หรือแม้กระทั่งนะคะ หุ่นนิ่ง หุ่นนิ่งที่เป็นปูนนะคะ ที่เป็นรูปเลขาคณิตต่างๆนะคะ รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปทรงกลม รูปทรงกรวย รูปทรงสามเหลี่ยมพีระมิด หรือว่ารูปทรงกระบอกนะคะ แบบนี้ อันนี้คือตัวที่เป็นหุ่นปูนนะคะ ทีนี้พอเราวาดออกมาแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ อันนี้เรียกว่าการใช้ดินสอในการวาดหรือว่าการ drawing นะคะ นักเรียนอ่ะเนื้อหาของเราในวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ครูสีน้ำจะพูดถึงเรื่องการวาดหุ่นนิ่งแค่เพียงเรื่องเดียวเลยนะคะ นักเรียน เราพักการสร้างสรรค์ผลงานสัปดาห์นี้หนึ่งสัปดาห์นะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ นักเรียน สวัสดีค่ะ